ฮัลโหล
19 ดอก
พี่เปาพี่เปาครับ
อะไรอะไรอะไร
ไอบอลแพ้โฮปน้องโปหัวแข็งเลยเนี่ย มันบอกว่าโปเนี่ย
คุยไปคิด
พี่เปาไอ้บ้าก็บอกมานั่งเครื่องไปหาพี่เลยเหรอ
ใช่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 
แม่งรัก ihavecpu ของจริง แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่เขาเอเวอเรสต์อะผมปีนเขาไปหาพี่นะถ้าเกิดความผมพังอะ
ใครจะไปเปิดสาขาที่เขาเอเวอเรสต์
พี่แหละ
เออ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดผมไปอาศัยอยู่ที่เขาเอเวอเรสต์อะ
เออได้
ความผมพังอะ
เออ
ผมปีนเขาลงมาเพื่อไปหาไอแฮปที่เมืองไทยแหละ
โอเค
ที่นครนายกอะ จริง เดียวขนาดไหนอะพี่โน้ตบุ๊กพี่ผมเพิ่งขายไปเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
คนเดียวเราเล่นดีเราเล่นเราเล่นเราเล่นดีเราเล่นเราเล่น เราเล่นครับพี่ชาย
โอเคครับน้องชาย แล้วเป็นไงบ้างอะสบายดี
สบายดีพี่สบายดีครับสบายดีครับพี่
เออ เห็นน้องสบาย
พี่เป็นไงบ้างเนี่ยพี่เป็นไงบ้าง
พี่สบายดีพี่สบายดีน้องไม่ต้องห่วง
อยู่แล้วเนาะพี่เนาะอยากได้เสื้อพี่อยากได้เสื้อ
เสื้อไหนครับเสื้อไหน
เสื้อแบบที่พี่ใส่กับพี่แว่นอ่ะ
เสื้อคิวบอยเหรอเสื้อ
ใช่
เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้
ใส่แว่นโอเคพี่ขอบคุณครับพี่
ที่อยู่เดิมนะ
ใช่ครับพี่ที่อยู่เดิม
โอเคโอเคได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวส่งชุดใหญ่ไปให้เลย
เย้สวยสวยพี่ชายสวยครับพี่สวยเลยสวยเลยผมใส่เลยผมใส่เดี๋ยวผมใส่ทุกวัน
จะใส่ออก stream เปล่าใส่ออก stream เปล่า
ผมว่าเร็วๆเนี้ยผมอยากจะคิดตั้นปล้นธนาคารพอดีหาเสื้อใส่พอดีเลยพี่ หาเนี่ยได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปากจักอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวการตลาดพี่เดี๋ยวออกข่าว
การตลาดมันพอมันแม่มึงดิเหี้ยไอ้เหี้ยบอลในสัตว์ ปากตอแหลอะไรไอ้เหี้ย
ผมโปรโมทให้
กูยังแค้นไม่หายเลยไอ้บัส
ครับพี่
กูเคยไปปรึกษามันนะเว้ยไอ้เหี้ยบอลอะ ตอนสมัยกูเล่นใหม่ๆอะบอกว่าเอ้ยบอลแบบช่วยเล่นกับพี่หน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นอะพี่เล่น FiveM ใหม่ๆไงพี่ก็สนิทกับหมอย้อยด้วยแล้วประมาณว่าแบบให้บอลอะเล่นกับพี่เยอะๆได้ไหมพี่แบบไม่อยากคุยกับผู้หญิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไอ้เหี้ยบอลบอกกูว่าอะไรรู้ปะโทรในเฟซนะโทรแบบส่วนตัวนะพี่จะไปยากอะไรพี่แค่จับปลาสองมือไปดิพี่
จริงอะ ความจริง
มันเหี้ยปะคือมันคุยอ่ะ แล้วมันก็เอากูมาเผาหน้า stream อ่ะคือแล้วหลังจากนั้นมึงเชื่อปะกูไม่เคยโทรหามันอีกเลยไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรไม่คุยกับมันอีกเลยเรื่องไร้สาระเพราะมันจะเอากูมาเผา จริง
บอลมึงทำอยู่ได้ไงอ่ะ
คนเราอย่างนี้ต้องมีกันบ้างรายการละครั้งหนึ่งอ่ะก็ต้องมี
ไอ้เหี้ยคนมันจังไรอ่ะคิดดูคือมันจังไรตั้งแต่แต่ไรแล้วคือมันเอามาซื้อการ์ดจอกูไปใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่มันแสบไอ้ตัวเนี้ยมันซื้อการ์ดจอกูไปแล้วมันทำแล้วมันก็ทำพังแล้วมันก็ทำพังเองอ่ะพอทำพังเองเสร็จปุ๊บมาแจ้งพี่ว่าเปิดไม่ติดแล้วพี่ก็ส่งตัวใหม่ให้อ่ะ
เดี๋ยวผมมานะ
ครับตอนพี่รอนี่พี่รอนี่พี่รอนี่
โคตรเดียวอ่ะพี่แม่งโคตรเดียวพี่
ไอ้เหี้ยมันสันดานหมาแต่ยังไม่รู้จักกันอ่ะ
ไอบอลมึงเช็คความเร็วเหรอไอบอลมึงเช็คความเร็วเหรอ
ขายกูทำพังแล้วกูก็ขออันใหม่อ่ะ
เช็คความเร็วนี่หว่าเช็คความเร็ว
คุยเช็คความเร็วเหี้ยเลยทำพังเองไอ้เหี้ย
ความเร็ว
ไอ้สัตว์
ความเร็วเช็คความเร็ว
สันดานหมาใช่ไหม
มีตีอะไรไหมเนี่ย MD อ่ะ
ฮะ
ตีไป
มีตีอะไรอ่ะ
ตีกับฮิโรชิ
ฮิโรชิไป
เจ๊เป็นไงบ้างอ่ะ
ชนะ
ไง
เจ๊เอ้ยชนะฮิโรชิด้วยเหรอแล้วเมื่อไหร่จะชนะไดมอนด์เฮดอ่ะ
อันนี้อะไรเพื่อนเป็นไร
ไม่เปล่า
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เมื่อไหร่จะชนะไดมอนด์เฮด
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ถามดูเฉยครับพี่ถามดูเฉยแต่คงยากนะพี่น้องน่าจะไม่มีวันเลย เหมือนเดิมเหมือนเก่าพี่เหมือนเดิมเหมือนเก่า
ครับครับผม
เหมือนเดิมเหมือนเก่าพี่ ทำไมไม่อยู่บ้านนะครับพี่แล้วทำไม SMD ไม่อยู่บ้านนะพี่
เขายืนคุยเรื่องงานเรื่องนี้อยู่ไง
อ๋อ
ใช่ครับ
พอดีเมื่อกี้ผมไปเจอไรลักมาไงมาที่นี่เจอไรบ้านเฉยเลย
ฮะไอ้บ้านครับมีครับมีนะมีนะมีนะอะไรมีนะมีนะ
อ๋อได้บ้านหลังสูงสุดนะพี่ราคา
กลัวส้นตีนที่หมายเลยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ได้มาเล้าจัดเลยมาเล้าจัด
อานาวินเดลเน่ ไอ้ว่าไงพี่ นั่นแต่ใครเรียกว่าเอา
ไอ้เหี้ยไร้บ้านไร้รักบ้านพ่อบ้านแม่มึงไอ้สัตว์ เหี้ยบอลนี่เป็นคนที่แบบกลัวส้นตีนไปไหนละ เหี้ยนี่แม่ง เอาแต่แบบคืออะไรวะ
ครับพี่ชาย
ว่าไงว่าไงว่าไงแล้วมึงมันเดินเล่นเหรอ
ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้รันไหมผมมาเดินเล่นผมมาตามหาไม้อันดับหนึ่งไง
อะไร
ตึงตามหาคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่สามารถที่ชนะผมได้อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่หาไม่เจอเลย เฮ้ย เฮ้ยหัวแข็งจังอ่ะ
ร้องดิสัตว์
เมื่อกี้หนีแม่งต้องเหิน
เฮ้ยเฮีย ขนาดไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เฮ้ยหัวแข็งจังอ่ะข่วยเอ้ย
อะไรอ่ะโป๊เปล่าวะเฮ้ย
พี่แพ้ยังพี่
ระดับกูร้องโป
หัวเขาสามรอบหัวไม่แตกได้ไง
ไอ้เฮียร้องโปไอ้สัตว์
setting I have นะเนี้ย
อุ้ย
โอ้ว่าแล้วไม่โปนี่หว่า ที่ไหนได้ฟุก
กดพลาดไอ้สัตว์
ปกติพี่คิดว่าโปไง สุดท้ายฟุกเนาะอย่างว่า รู้มือแล้วรู้มือรู้มือรู้มือ นึกว่าโปที่ไหนได้ฟุกเนาะ
โอ้ยปากดีสัตว์มาดิมา
ตัดสินไปเลย
สามวินมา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 
เนี่ย
โอ้ย
นึกว่าโปเนาะ ไอเราก็นึกว่าโปนะคนดูเนาะเฮ้ย ที่ไหนได้ ไม่โปนี่หว่าแต่ฟุก ใช่
เดี๋ยวนี่สาววินไอ้ควาย
ได้พี่ชายได้เลยพี่ได้เสมอพี่ได้เสมอได้เสมอ ผมให้ไม้เดียวไปสองรอบไปนะถ้ารอบที่สามนี่ไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยแก้มาแก้กลับไอ้สัตว์
นิ่มไปอันนี้นิ่มไป
ไอ้เหี้ย
อันนี้นิ่มไป
โวย ไอ้สัตว์เจอไม้ CEO ไปดิเหี้ย
โอ้โห
โดนเรา
นี่ขนาดไม่ใช่แบบ full
เราเสียจัดเลย
ไม่ใช่ไม้สตรีมเมอร์แบบ full time นะไอ้เหี้ยคือแบบมีในเวลาว่างก็มาเล่นอ่ะ
งั้นตาก็ค่าเชือกไปเลยดีกว่าครับไม้ซีโออยากเจอไหม ขออนุญาตเมมนะ ไม้ซีโอนะ
อุ้ย
ไม้ซีโอ
ห่วย
สิง
ไม่ได้
เลยสัตว์
รู้มือแล้วรู้มือ
ห่วยสัตว์เอ้ยเหี้ย
เดิมนะพี่ชาย200นะพี่ค่าล้มมวย2วินแรกนะ
เราจะลบกูขึ้นให้นะบอล
โอเคขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ควยชนะ
มึงขึ้นรถแก๊งกูนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยชนะกูแค่3-2ไอ้สัตว์ชนะกูแค่3-2ไอ้เหี้ย ไม่เท่าไหร่หรอกบอลเนาะเอ้ย
พี่ชาย
ไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไร
พี่แต่เก่งแต่พี่เก่ง
ธรรมดาธรรมดาน้องชายธรรมดาธรรมดาธรรมดาก็เจอในพี่ว่าเราวัดในวงไฟพี่ก็ตีหัวน้องแตกเยอะเหมือนกันนะ
วันที่ไปซ้อมอ่ะเจอในไฟผมฆ่าพี่ตายตลอด
เอาไม่ใช่นะกูก็ฆ่ามึงตายเหมือนกันนะบอล
ไม่พี่ตายไม่หยุดเลยนะ
ไม่มีนะไม่มีนะในวัดในไฟดีกว่าน้อง
หัวต้มวิ่งมาคือผมตีตายอย่างเดียวเลย ผมยังงงอยู่เลย
วัดในไฟดีกว่าน้องวัดในไฟดีกว่า
เอาจริงนะผมว่าพี่ทำร้อยนะ
ทำร้อย
พี่ทำร้อย
อะไร
ไอบอลเดี๋ยวพี่ส่งเสื้อให้3ตัวเด้อ
ได้ครับพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่หาอะไรแล้วพี่เจออะไรพี่ส่งให้แล้วกัน
พี่เปาผมให้พี่
ได้ครับพี่ได้
ครับครับครับ
สวยเลยพี่ขอบคุณ
ครับผมยินดีครับยินดีครับน้อง
อย่ายิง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 
สวัสดีพี่
ขอครับไอ้นี่หน่อยดิขอขับรถหน่อยดิลงขอขับหน่อยคันนี้
ให้
เป็นเบอร์เดย์พี่เปา
ครับใครเนี่ยไอเมอร์เหรอ
ซัมเมอร์ครับใช่พี่
เป็นไงบ้างน้องนี่ใครนี่
สนุกพี่ที่นู่นผมเข้าไปตี3รอบละ
เหรอ นี่ใครนี่
ใช่ใช่
อ้าว
ฮัลโหลสรุปได้
ไอ้เหี้ยไม่ตอบ
ลองไปไหมพี่ สักที
ยังไปเข้า XD เหรอ
ใช่พี่อยู่ XD
ยังน้อง
วันนี้ก็เมื่อ story ล่าสุดก็พี่ปอนไปเล่นด้วย
ฮัลโหลโบไปส่งพาวหน่อยเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่
ซัมเมอร์สู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับ กูจะขับคันนี้กูจะไปหาตั้ม
ก็คือมีให้เลือกไง
พี่เปาพี่เปาเจอกันพี่ผมไปหาแก๊งผมก่อน
ได้ครับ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 น้องชาย
พี่เจอกัน
ได้ครับไอ้ควยสัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โหแม่งมันทำพี่กู
มันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย คนมันเวอร์ไอ้สัตว์ก็เวอร์ ICOC เวอร์กันหมดเลยนะไอ้เหี้ย เวอร์เหมือนกันหมดเลย วันนี้ไปซ้อมกับ JK ไหมครับซ้อมอะไรอีกล่ะ คือเขามี story ซ้อม